Oh, please don't let me die. Ready for your touch. 二度と何もなくさぬ。
โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง RestartAnime กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมไม่ได้มาเล่านิยายหรือมาอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางกาโดกาวะนะครับผมเขาได้ปล่อยตัว พี วี ตัวที่สองนะครับผมในเรื่อง Rezero ซีซั่นสองออกมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมา อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว พี วี ตัวที่สองนะครับผมแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวในบางอย่างนะครับผมโอเคครับ ไปเริ่มดูตัว พี วี กันเลยดีกว่า ไปเลย
これは。
なるほど。それが君の欲の根幹か。なかなか興味深いことだね。おや、驚かせてしまったかな。人と話すのはずいぶん久しぶりだから、つい気持ちが流行ってしまったよ。僕の名前はエキドナ。強欲の魔女と、そう名乗った方が通りがいいかな。
歩き続けた今を決しては見ないように塞いだ過去、切り捨てられてしまった可能性、不可逆で再生は二度と叶わない。何度も深く傷ついた悲しみの果て、心臓の鼓動を決して止めないように、ここから君と二人で乗り越えてゆく。目指した未来へ全ての君を背負ってたどり着いてみせるから、隠された願いを終わらせて今度こそは全て守るよ。最後の運命をつかめる。
Rezero から始める異世界生活セカンドシーズン。
โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ พี วี ตัวที่สองของเรื่อง Rezero ซีซั่นสองนะครับ ก็บอกกันได้นะครับผมสำหรับหลังจากนี้นะครับจะเป็นข้อมูลและการวิเคราะห์นะครับจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งนั้นนะครับผมจะไม่มีการ spoil เด็ดขาดเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ใครไม่ชอบการ spoil ก็ดูได้นะครับโอเคไปฟังกันเลยไป ก็สำหรับข้อมูลนี้นะครับอาจจะมีคนที่รู้แล้วหรือว่าอาจจะมีคนที่ไม่รู้นะครับผมสำหรับตัว Anime ได้สร้างจาก light novel เล่มที่สิบถึง light novel เล่มที่สิบหกนะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากภาคหลักภาคที่หนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับฉากแรกที่ผมจะมาวิเคราะห์เลยนะครับผมคือฉากที่เลมกำลังต่อสู้กับใครคนหนึ่งนะครับผมตามภาพเลยนะสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับผมฉากนี้ ถ้าเอามาย้อนกับฉากที่เขาเปิดเผยออกมาในฉากที่เลมกำลังนอนหลับหรือว่าหมดสติอยู่นะครับผม สำหรับในความคิดเห็นของผมนะผมคิดว่าเลมอาจจะแพ้การต่อสู้ให้กับคนคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่า จากที่ดูจากสถานที่ที่เลมหมดสติอยู่นะครับผม แล้วก็อัศวินที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยมันเหมือนจะเป็นจุดที่เป็นหน้าคฤหาสน์ของคูสนะครับผมก็คืออัศวินหัวเขียวๆเป็นผู้หญิงอ่ะอ่าเขานั่นแหละนึกนะนึกออกเนาะ บวกกับเวลาที่เลมหมดสตินะครับผมมันเป็นช่วงกลางคืนใช่ปะแล้วบวกกับตอนที่เลมต่อสู้มันเป็นช่วงกลางวันผมเลยคิดว่า ฉากที่เลมหมดสติอยู่มันเป็นฉากหลังจากการต่อสู้ของเลมหรือเปล่านี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมเป็นความคิดเห็นนะก็อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้นะครับผมโอเค โอเคครับต่อมาในฉากที่ซูบารุกำลังร้องไห้อย่างทรมานนะครับผมซึ่งในความคิดของผมนั้นถ้าเลมบาดเจ็บหรือว่า บาดเจ็บสาหัสหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ คือซูบารุไม่น่าจะร้องไห้ขนาดนี้หรือเปล่าคือในความคิดเห็นของผมนะแล้วเอมิเลียที่กำลังปลอบซูบารุนะครับผมซึ่งท่าทีปฏิกิริยาของเอมิเลียผมคิดว่ามันแปลกๆปะ คือถ้าบวกในความสัมพันธ์นะครับผมคือยังไงยังไงอะ เลมกับเอมิเลียคือยังไงก็รู้จักก่อนซูบารุนะครับผมแต่ท่าทีของเอมิเลียนั้นมัน เหมือนคนที่ไม่รู้จักกันนะครับคือ แล้วคือมันบวกกับฉากที่ เอมิเลียนะครับผมทำหน้าสงสัยกับซูบารุนะครับผมที่ทำหน้าตกใจนะครับจะเป็นฉากไหนเดี๋ยวผมจะเอารูปมาให้ดูนะครับผม ซึ่งในฉากของตัว พี วี นี้เนี่ยมันจะมีการย้อนความทรงจำของซูบารุและเอมิเลียนะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่ปรับความช้านะครับผมความช้าของวิดีโอเนี่ยให้ช้าที่สุดนะครับผมจะเห็นว่ามันจะมีความทรงจำของเลมและซูบารุอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมบวกกับที่ซูบารุทำหน้าตกใจนะครับผมผมเลยคิดว่าในซีซั่นสองเนี่ย อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้นะครับผมไม่เลมก็เอมิเลียเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับในความคิดส่วนตัวเนี่ยพอหน้าตกใจกลัวของซูบารุเนี่ย ในซีซั่นหนึ่งเราจะเห็นนะครับผมว่ามันไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะ คือถ้าเจอเนี่ยมันต้องเสียอะไรบางอย่างอะ ไม่ซูบารุตายจากไอ้ความทรงจำที่สำคัญหรือไม่ก็ ใครคนหนึ่งจำกันไม่ได้นะครับผม ผมเลยคิดว่ามันอาจจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้นะครับ ไม่เรมก็เอมิเลียนี่แหละ ก็สำหรับการวิเคราะห์ พี วี ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ติชมกันได้ด้านล่างเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับผม เนื่องจากตัว พี วี นี้เนี่ย เนื้อหามันค่อนข้างที่จะ สำคัญนะครับผม ถ้าผมพูดมากกว่านี้มันอาจจะเป็นการสปอยกันได้นะครับผม สั้นๆแบบนี้ก็อาจจะเบื่อกันนิดนึงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Oh please don't let me touch ready for your touch 二度と何もなくさぬ。